สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยสามสิบเก้าแล้วนะคะคุณท่าน จำ อี พี กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่สองร้อยสามสิบเก้ากันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีวัตถุมงคลนะคะท่านพระบ้านพระเก่าเก็บนะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบห้า รายการค่ะ หากวันนี้นะคะคุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ห้าเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะ รายการที่หกเป็นพระสมเด็จขาโต๊ะนะคะ หมายเลขเจ็ดเป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมนะคะท่าน หรือจะเป็นรายการที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกค่ะ สนใจองค์ไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรศัพท์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ค่ะ เบอร์โทรเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ด้านบนนะคะ แล้วก็ใต้คลิปอีกทีนะคะคุณท่าน จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีครบทุกบ้านนะคะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนหรือแอดไลน์มาก่อนนะคะ พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะท่าน ปิดให้ไวให้ทันกันเลยนะคะ ท่านใดจองทันองค์ไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคุณท่าน รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะท่าน ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่แล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคุณท่านมาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันค่ะ วันนี้นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ หนูขอเปิดด้วยนะคะ เป็นรุ่นดวงดีค่ะ วัตถุมงคลนะคะ ยอดนิยมนะคะ ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะท่าน วัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ไหว้ครูปีหกเจ็ดนะคะ ชุดกรรมการชุดนี้นะท่านจองมาได้นะคะคุณท่าน เป็นเหรียญลงยานะคะ สีเขียว สีแดงนะคะ สีน้ำเงินนะคะ เนื้อเงินฝาบาทค่ะท่าน เหรียญลงยานะคะ หากันยากนะคะท่าน หาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากค่ะ วันนี้นะคะ ขอแบ่งปันให้กับคุณท่านที่ศรัทธานะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ เก็บได้เก็บนะคะท่านในอนาคตราคาท่านไปไกลแน่นอนค่ะ มาพิจารณากันได้นะคะท่านวันนี้นะคะ มาดูลายเส้นคมๆกันนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน องค์พระนะคะ สวยงดงามค่ะ ได้รับทั้งหมดสามเหรียญเลยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ขออนุญาตนำออกมาให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆเลยนะคะ เนื้อเงินฝ่าบาทนะคะท่าน มาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ คุณท่านดูลายเส้นนะคะ ตรงจมูกนะคะ ดวงดวงตาท่านนะคะท่าน คมชัดนะคะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ เหรียญลงยาค่ะ หากันยากนะคะ หลายท่านก็เก็บกันแล้วไม่ยอมปล่อยนะคะ ได้รับทั้งสามเหรียญเลยนะท่าน ด้านหลังนะคะ จะต่อโค้ดกรรมการนะคะ ต่อโค้ดกรรมการค่ะท่าน พญานาคทั้งหมดเจ็ดเศียรนะคะ องค์นี้เป็นลงยาสีแดงนะคะท่าน สีแดงสดงดงามค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ รุ่นดวงดีนะคะท่านเป็นอีกรุ่นที่นิยมกันนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ วันนี้ได้แบ่งปันมาไม่เยอะนะท่าน บางรุ่นบางรายการหนูก็เก็บไว้เองแล้วนะคะ ไม่แบ่งปันแล้วนะคะ วันนี้ท่านใดไวนะคะ ย่อมได้ไปครอบครองค่ะ องค์นี้นะคะเป็นลงยาสีเขียวนะคะท่าน ดวงตาท่านนะคะ จะเห็นเป็นหยดน้ำชัดเจนเลยนะคะ ต่อโค้ดกรรมการค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ แบ่งปันที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สองนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรูปหล่อทองฝาบาทนะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะ กล่องเดิมซีลเดิมเลยนะคะ มีเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะคะท่านปีสองห้าหกสี่ค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หนูขออนุญาตแกะนะคะท่าน เป็นทองฝาบาทนะคะ รูปหล่อทองฝาบาทนะคะ ปิดให้ทันกันนะท่าน มีเพียงแค่หนึ่งรายการเท่านั้นนะคะ ในวันนี้นะคะ องค์นี้นะท่าน อักขระไว้ชัดเจนนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ เนื้อทองฝาบาทนะคะท่าน ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ดวงตานะคะ รายการนี้หนูขอแบ่งปันนะคะที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน เดี๋ยวหนูให้ชมกันชัดๆนะคะ รูปหล่อหลวงปู่ศิลานะคะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมนะท่านจองให้ทันนะคะ ด้านหลังอักขระไว้ว่ารวยกุฏิลานนะคะ หมายเลขโค้ดนะคะหนึ่งห้าหนึ่งนะคะท่าน ใต้ฐานนะคะ มีผ้ายันนะคะท่านใต้ฐานค่ะ เป็นหมากแบบนี้นะคะ สวยงดงามค่ะ แบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะท่าน หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ขออนุญาตนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สามค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญมหามนต์นะคะท่าน เหรียญบาทน้ำมนต์ของหลวงปู่มหาศิลานะคะ เนื้อทองแดงผิวไฟของท่านองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน หลวงปู่มหาศิลานะคะ เหรียญกลมใหญ่นะคะ ใบหน้าท่านคมชัดหน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ องค์นี้แบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน วัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่รายการนี้นะคะ เป็นรูปหล่อพระพรหมปัญโยหลวงปู่ดูนะคะ วันนี้ได้แบ่งปันมาอีกหนึ่งรายการนะคะท่าน วัดสแกตำบลธนูอำเภออุทัยนะคะ ปีสองห้าสองสี่นะคะ รูปหล่อหลวงปู่ดูนะคะ รายการนี้นะคะ หนูขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทนะคะท่าน รูปหล่อหลวงปู่ดูนะคะ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะท่าน ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ แบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สวยงดงามมากเลยนะท่านรายการนี้นะคะ ขออนุญาตนำออกมาให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆนะคะ รอยจานลงยันชัดเจนเลยนะคะท่าน มาดูใต้ฐานกันนะคะ ใต้ฐานมีรอยจานนะคะท่าน หลวงปู่ดูนะคะ รายการนี้รูปหล่อองค์ลอยท่านนะคะ แบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ห้าค่ะท่าน รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะท่านเป็นองค์ลงรักปิดทองนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะท่าน ห้าร้อยบาทนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ คราบทองผิวเดิมเห็นได้ชัดเลยนะคะ ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทของท่าน เลี่ยมกรอบขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ องค์สภาพผิวพระสวยสมบูรณ์นะคะท่านไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ คราบทองชัดเจนเลยค่ะ พร้อมเลี่ยมกรอบนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่หกค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะขาโต๊ะของหลวงปู่โต๊ะค่ะท่านมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยบาทในวันนี้นะคะท่านใดปิดทันจองทันนะคะหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สมเด็จขาโต๊ะนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ด้านหลังนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะท่าน รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมหยดน้ำนะคะอิสริโกนะท่าน วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ พระครูภาวนาภิรัตน์นะคะเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะท่าน ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านใดศรัทธาหลวงปู่ทิมนะคะ รุ่นหยดน้ำนะคะห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่แปดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ พอมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะท่าน หลวงพ่อทวดหลังหนังสือนะคะวัดช้างให้หลังหนังสือค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดเจนเลยนะคะ พ่อทวดรายการนี้ขอแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะท่าน เจ็ดร้อยบาทนะคะ ผิวพระท่านเก่าเดิมเลยนะคะเจ็ดร้อยบาทค่ะพ่อทวดค่ะพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์ทรงไก่หางพวงค่ะท่านเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะท่านขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะ องค์นี้นะคะท่านใดสนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะท่าน หกร้อยบาทนะคะองค์นี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระครูกรุณาวิหาร วิหารีนะคะท่าน หรือหลวงปู่เผือกนะคะ วัดกิ่งแก้วจังหวัดสมุทรปราการค่ะ หลวงปู่เผือกนะคะได้มาพร้อมกล่องเดิมนะท่านเป็นเนื้อเปียกทองยังไม่ได้เลี่ยมนะคะ รายการนี้หนูขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นนะคะท่าน หลวงปู่เผือกนะคะหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะ วัดกิ่งแก้วนะท่าน หาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากนะคะ หลวงปู่เผือกด้วยนะคะ ได้มาเพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงกรุงเก่านะคะพศสองสี่หกหนึ่งแล้วท่าน หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ รายการนี้หนูขอเปิดแบ่งปันนะคะที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยนะคะ หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะท่าน ใบหน้าท่านคมชัดเลยนะคะ เหรียญสภาพผิวพระเก่าเดิมค่ะ เนื้อเปียกทองนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ วัดพนัญเชิงกรุงเก่านะคะท่าน ด้านหลังนะคะ รอยจานยันอักขระท่านชัดเจนเลยค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบสองค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตานะคะท่าน วัดประดู่ชิมพีกทมนะคะ ปลุกเสกสามไตรมาส สองห้าสองหนึ่งถึงสองห้าสองสามของท่าน เป็นพระปิดตานะคะ ปลดหนี้หลวงปู่โตนะคะ อยู่ในกล่องเดิมๆเลยน้องท่านนิ้วมือท่านชัดนะคะ สวยงดงามมากๆค่ะ รายการนี้นะคะท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ สี่ร้อยบาทของท่าน ด้านหลังเป็นหลังยันนะนะคะ ท่านใดที่ต้องการเก็บไว้นะคะ ศึกษาหรือสะสมเขานะคะท่าน ไม่ควรพลาดค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสามของท่าน รายการนี้เป็นพระงานสายประกวดนะคะ ขออนุญาตขึ้นให้กับคุณท่านได้ชมกันเลยนะคะ รายการนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะคุณท่านพิมพ์ซุ้มดอกพิกุลนะคะ วัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมค่ะ ประเภทนะท่านเป็นเนื้อผงยานะคะ ในงานนิทรรศการการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ต่างๆนะคะ ได้รับรางวัลนะท่านที่จังหวัดนครปฐมนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจศรัทธานะคะ วันนี้หนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะคะที่ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน หนึ่งพัน บาทนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะท่านหากันยากนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันเลยนะคะท่าน ดอกพิกุลนะคะ พิมพ์ดอกพิกุลเจ้าสัวนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะคุณท่าน องค์นี้แบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ คุณท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศไปเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งค่ะคุณท่าน เป็นเนื้อผงนะคะ ด้านหลังคุณท่านสังเกตนะคะ มีรอยจานนะคะ ชัดเจนค่ะ รายการนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน ท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ สิบสี่ ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีค่ะ เป็นพิมพ์จัมโบ้สองนะคะ องค์นี้ได้มาพร้อมเลี่ยมนะท่านเป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะ นิ้วมือท่านชัดนะคะ องค์นี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันนะคะ ที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันดวงนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ สิบห้า ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะท่าน องค์ท่านจะออกสีขาวนะคะ บริสุทธิ์นะคะ มวลสารดั้งเดิมค่ะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระท่านชัดนะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อย บาทนะคะ ด้านหลังนะคะท่านจะเป็นวัดระฆังนะคะ ตราสัญลักษณ์วัดระฆังนะคะ องค์นี้ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ สิบหก ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาพังพการวัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุงนะคะท่าน เนื้อทองแดงลมดำนะคะ หลายท่านนะคะ ชื่นชอบกันนะคะท่านหาเก็บสะสมกันนะคะ พิจารณาองค์นี้ได้ค่ะ ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะท่านรายการนี้นะคะ ปิดตาพังพการด้านหลังเป็นปีนักษัตริย์ สิบสอง ราศีนะคะ ปิดตาวัดเขาอ้อรุ่นแรกเลยนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมหูห่วงนะคะ เป็นเลี่ยมเก็บผิวเลี่ยมใสๆนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ สิบเจ็ด ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นพญาครุฑนะคะ ของหลวงพ่อเส่งนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะท่าน พญาครุฑนานๆหนูถึงจะได้แบ่งปันมานะคะท่าน ท่านใดสนใจศรัทธานะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หลวงพ่อเส่งนะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ เลี่ยมกรอบนะคะ วัดบางพระนะคะท่าน วัดบางนานะคะ ขออภัยด้วยนะคะ วัดบางนาจังหวัดนคร จังหวัดปทุมธานีนะคะท่าน จังหวัดปทุมธานีนะคะ หลวงพ่อเสงนะคะ หากหนูพูดผิดไปอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สิบแปดค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะคะ เป็นเนื้อเปียกทองมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะท่าน ใบหน้าท่านคมชัดเลยนะคะ เหรียญสภาพผิวพระเก่าเดิมค่ะ องค์นี้ขอแบ่งปันนะคะ พระอาจารย์ฟั่นนะคะ ที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทนะคะ วัดป่าถ้ำขามนะคะ จังหวัดสกลนครค่ะ รุ่นแรกสิทธอสร้างถวายปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะท่านพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะท่านแต่งลายไทยนะคะ แล้วก็ลงยาค่ะ สวยมากๆเลยนะคะท่านคราบองค์พระสมเด็จนะคะ ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงย่อมได้ของดีไปครอบครองของท่าน ปิดให้ทันกันนะคะ องค์นี้ขอเปิดแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน พระสมเด็จองค์นี้นะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ งดงามมากค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครนะคะ หลวงพ่อสุดท่านเด่นเรื่องเสือด้วยนะท่าน นี่นะคะ มีพญาเสือนะคะ รุ่นพิเศษนะคะ หลวงพ่อสุดค่ะ วัดกาหลงนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะท่าน ขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทผมส่งเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทนะคะ ราบผลพูนทวีนะคะ หากมีแสงไฟอย่างไรนะคะ ส-สะท้อนต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ ให้คุณท่านเห็นองค์เนื้อพระกันชัดๆค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตานะคะคุณท่านหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้คุณท่านดูเนื้อนะคะ งดงามมากค่ะ จะเป็นสีเหลืองนะคะ เป็นเนื้อผงเกสรนั่นเองค่ะคุณท่าน ใต้ฐานฝังตะกรุดนะคะ มาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะท่าน ท่านใดตัดสินใจไว้ย่อมได้ไปครอบครองนะคะ นิ้วมือท่านชัดนะคะ แขนท่านเรียวเล็กเลยนะคะ องค์นี้นะคะ ขอแบ่งปันที่แปดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน แปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดตานะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะ งดงามมากๆค่ะท่าน แปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ ยี่สิบสอง ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีเหมือนกันนะคะ เป็นเลี่ยมกรอบเพชรเลยนะคะ สวยทั้งสององค์ค่ะท่าน ใต้ฐานฝังตะกรุดสามดอกนะคะ องค์นี้ขอเปิดแบ่งปันที่ แปดร้อย บาทพร้อมส่งนะคะท่าน แปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน แปดร้อย บาทค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะท่าน มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ขอแบ่งปันที่ หกร้อย บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ปู่ทิมเจริญพรล่างปี สองห้าหนึ่งเจ็ด นะคะ หกร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน พร้อมเลี่ยมกรอบขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ หกร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะท่าน รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระยาพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ วันนี้ขอแบ่งปันให้กับคุณท่านที่อยู่รับชมกันมานะคะ ที่ ห้าร้อย บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ห้าร้อย บาทของท่านเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ อาจจะลงกล้องได้ไม่ชัดนะท่าน เลี่ยมกรอบมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะ แบ่งปันที่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจศรัทธานะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ห้าร้อย บาทค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ เป็นพิมพ์จัมโบ้รุ่นแรกค่ะ ใต้ฐานฝังตะกรุดสองดอกนะคะ มวลสารดั้งเดิมของท่านยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระท่านชัดนะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่าน สนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรศัพท์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีนะคะ ฝากกดติดตามช่องปัญญากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ